ขุดนอดูดิ
ขอบคุณครับ
ผมเป็นชาวบ้านเนี่ยขุดไปกินครับเพราะว่าจะมีเปลือก
ขอบคุณครับไงขอบคุณครับใคร
ภาษาที่ครับกระดานนะเจ
ที่ยังหลงเหลืออยู่เห็นไหมครับ
ตั้งอยู่กับใคร
เห็นแล้วรู้สึก
วิดีกิน
ยากเลย คือหน่อที่มันเล็กอยู่เขาก็ไม่
ไปโรงเรียนได้แล้ววันนี้นะหยุดสี่วันมาวินนะ
ตัดเลยไหมเขาก็จะปล่อยให้มันโตอยู่
พี่ดีกินอยู่
อันนี้คือหน่อที่มันแบบว่าใกล้
กินอะไรกันอาหารเช้านี่
คือตรงนี้โคนมันที่ไม่สามารถ
พี่ดีกิน
อาหารเช
กินได้เขาก็
มันไม่ได้กิน
้า
ตัดเอาส่วนที่กินได้ไป
กับโยเกิร์ตทำเอง
ส่วนปลายเนี้ยเขาก็ตัดทิ้งอยู่
นี่
มันก็มีแหละ
จากซีซั่นแรกที่ผ่าน
อันนี้ตัวอะไรครับ วินครับกำลังวาดอะไรครับ
บอกได้เลยว่า ซีซั่นสองเนี่ย
ไม่ตอบครับไม่สมาธิครับ
มองไม่ออกแล้วทุกคู่น่าดูหมด
พี่ดีกินอะไรครับ
แพนเค้กครับ
เวทีเฉพาะผู้ชายผู้หญิง
แพนเค้กที่เป็นนักร้องนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคน
มุกอะไรเหรอครับ มุกอะไรเหรอครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายฝีมือหรือว่าสภาพจิตใจ
อันนี้อุลตร้าแมนอะไรครับ
มานานแล้วอ่ะเป็นปีแล้วเคยเห็นซีซั่นแรก
อุลตร้าแมนซีโร่
ว่าการชกเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ไหม
พร้อมมากครับ
ไปยันต้องมีเขามันหนูสองข้าง
มีโอกาส
อ๋อเป็นตัวอะไรครับ
ฝึกฝนครับเพราะว่าสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยของนัก